วันนี้น้องพาทุกคนมางานที่รวมทุเรียนและผลไม้ไทยแบบจัดเต็มมาไว้ในที่เดียว
แถมมีทุเรียนพันธุ์หายากด้วยนะ
ที่งานสุขสยาม Amazing Thai Fruits Paradise 2025 จัดที่เมืองสุขสยามชั้น G ไอคอนสยาม คนรักทุเรียนน้องบอกเลยว่าห้ามพลาดงานนี้ อย่างตัวนี้พิเศษมากเป็นทุเรียนหมอนทองที่ปลูกในดินภูเขาไฟ จากบ้านซำตารมจังหวัดศรีสะเกษหรือถ้าใครชอบกินทุเรียนแนว creamy เนี่ยต้องพันก้านยาวเลยค่ะ ส่งตรงจากสวนเสน่ห์จันทร์จังหวัดจันทบุรี แต่ที่หากินยากสุดๆน้องยกให้พันหลงลับแลจากไฮฮิลฟาร์มพิษณุโลก ตัวนี้อร่อยกินง่ายไม่หวานมาก นี่จ้าส่วนประตูจันเนี่ยก็ขนทุเรียนมาหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมูซังคิงแล้วก็พันธุ์หนามดำที่บอกเลยว่าหากินไม่ได้ง่ายๆนะจ๊ะ งานนี้ก็คือรวมมาให้แล้วเกือบทุกสายพันธุ์เลย นอกจากทุเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีผลไม้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมังคุดที่คัดมาพิเศษเนื้อหวานฉ่ำหรือจะเป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่จากจังหวัดสมุทรสงคราม รสชาติเนี่ยจะออกหวานอมเปรี้ยวอร่อยสุดๆ ส่วนนี้เนี่ยคือ rare item เลยค่ะมะพร้าวกะทิจากบ้านแพ้วสมุทรสาคร ยังไม่หมดนะคะมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ยก็ยกทัพกันมาแบบจัดเต็ม น้ำปลาหวานของที่นี่คืออร่อยสุดๆเลย กินพร้อมกับมะม่วงคือยังฟิน สับปะรดปัตตาเวียจากจังหวัดอุทัยธานีเนื้อหวานฉ่ำนอกจากนี้ยังมีโซนผลไม้ราคาหน้าสวนให้เลือกช็อปกันด้วย ทั้งแตงโมลิ้นจี่เงาะมังคุดมาแบบจัดเต็ม ปิดท้ายด้วยงาน Fruitful Fest 2025 ที่โซนเดียทัมมี่น้องพามากินทุเรียนสมูทตี้หวานๆเย็นๆชื่นใจ พร้อมกับเลือกช็อปผลไม้ลูกใหญ่ๆเกรดพรีเมียม นอกจากนี้ก็ยังมีช่วง Happy Hour พบกับผลไม้คัดพิเศษแบบแบงค์ร้อยมีทอนจัดเต็มขนาดนี้ต้องแวะมาแล้วนะคะทุกคน